สวัสดีครับสวัสดียามเช้าๆครับ วันนี้ ผมพรานบ้านๆครับนะเราก็มาไล่ มันสำปะหลังกันตั้งแต่เช้าเลยครับนะ เมื่อเช้าพรานบ้านๆก็ นะครับ มาพ่นฮอร์โมนนั่นแหละครับนะ ก็มาพ่นฮอร์โมนก็มาด้วยกัน3คนครับ ก็มีลูกชายกับหลานชายครับ นะแต่ว่า2คนนั้นไม่ค่อยชอบออกกล้องนั่นแหละครับอ่ะ พรานบ้านๆก็เลย นะครับ ไม่ได้ถ่าย นะครับ ลูกชายกับหลานชาย ลงมาด้วยครับ นะ เราก็มากันตั้งแต่ตี 5นั่นแหละครับ นะเพราะว่าพรานบ้านๆกลับมาก็มา ทำไร่ทำสวนเหมือนกันนะครับ นะเพราะว่า ก็ เป็นชาวไร่ชาวนานั่นแหละครับนะเวลากลับบ้าน มาก็มาดูแลนะครับ พืชไร่พืชสวนนะครับของเรา เนี่ยที่อยู่ ที่พรานบ้านๆทำ นะครับ ก็จะเป็นไร่มันสำปะหลังนะครับ เนี่ยตอนนี้ ก็อายุของ นะครับ มันสำปะหลังของพรานบ้านๆนี่ตอนนี้ก็ประมาณ2 เดือนครึ่งแล้วครับ นะก็พรานบ้านๆลงคลิปไปรอบก่อนนะครับ ก็ยังต้นเล็กอยู่นะครับ ก็มาฉีดฮอร์โมนนั่นแหละครับนะเวลากลับมาก็มาดูแลอีก นะครับ ก็จะฉีดฮอร์โมนนะครับ กันตั้งแต่เช้าๆนะครับ ตั้งแต่ตี 5นะครับตี 4ตี 5ก็ พอนะครับมีแสงแดดนะครับ แดดออกแรงๆเราก็ไม่ฉีดแล้วครับ เพราะว่าฮอร์โมนนะครับ เป็นฮอร์โมนทางใบนะครับ นะเราฉีด เพื่อจะให้มันของเรานี้เจริญเติบโตครับ นะ เจริญเติบโตเร็ว ครับ เพราะว่าพรานบ้านๆนี่ก็ทำไร่มันสำปะหลังอยู่แล้วครับ นะ เพราะว่าเราก็ฉีด นะครับ ตั้งแต่ตี 4ตี 5นะครับ ประโยชน์ของการฉีดนะครับ ประโยชน์ของการฉีดฮอร์โมนนะ ก็ เพื่อให้หัวมันที่เราปลูกนะครับนะ จะได้ หัวใหญ่หัวโตนะครับนะเราฉีดบ่อยยิ่งดีครับนะมัน1 เดือนก็ฉีดได้เลยนะครับ เพื่อนๆนะ1 เดือนก็เริ่มฉีดได้เลยนะครับ ของพรานบ้านๆนี่รอบที่4แล้วครับนะเราก็จะฉีดกันประมาณ5รอบนะครับ เพราะว่ามันยังเล็ก นะครับ ฉีดให้มันเจริญเติบโต เพราะว่าหน้าแล้งนะครับ เพราะว่าเราปลูกมันหน้าแล้งหลังจากที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จนั่นแหละครับ นะ เราปลูกหน้าแล้ง มันก็จะเจริญเติบโตช้าหน่อยนะครับ เราก็เลยใช้ฮอร์โมนทางใบนั่นแหละครับนะ เพื่อจะได้ให้มันสำปะหลังของเรานะครับ เจริญเติบโตเร็วเนี่ย ก็ บางคนปลูกตามที่ไร่ที่นานะครับ ก็ไม่ได้ฉีดฮอร์โมนนะครับ หัวมันสำปะหลังก็จะเล็กหน่อยนะ แต่ถ้าเราฉีดฮอร์โมนนะครับ ก็เหมือน นะครับ พืชเราได้กินอาหาร แล้วก็จะเจริญเติบโตเร็วนั่นแหละครับนะ ก็จะมีหัวใหญ่นะครับ หัวใหญ่หัวดกนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆ เดี๋ยวพรานบ้านๆ จะพาไปชมนะครับ มันสำปะหลัง ของพรานบ้านๆนั่นแหละครับนะ ที่เราทำที่เราปลูกกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เนี่ยเพื่อนๆนะ กำลังสวยเลย นะครับ ก็ นี่ก็จะเป็นมันสำปะหลังนะครับ ที่เราปลูก นะครับ ได้ 3 เดือนแล้วนะ เราก็มาฉีดฮอร์โมนนะครับ ดูเพื่อนๆ นี่กำลังโตเลย ใบเขียวเลยครับนะ อันนี้เราฉีดกันรอบที่ 4 แล้วครับนะ รอบที่ 4 ก็ยังเหลืออีก นะครับ เดี๋ยวมาฉีดอีก 2-3 วันมาฉีดอีกทีนึงครับนะ ก็นี่กำลังสวยๆเลยครับนะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ 2 เดือนครึ่งแล้วครับ นะ อันนี้ก็เป็น นะครับ เถียงนาของพรานบ้านๆนั่นแหละครับ นะ ฝั่งนี้ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ กำลังโตเลย นี่สวยๆนะครับ เราก็มาพ่นฮอร์โมนกัน ตั้งแต่เช้าๆ นะ มากันตั้งแต่ ตี 4 ตี 5 นะครับ นี่ กำลังโต นะครับ ใครที่ปลูกมันสำปะหลังหน้าแล้งนะครับ นะ ก็แนะนำเลยครับ ให้ใช้ฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนทางใบ นะครับ เพื่อจะได้เร่งนะครับ เร่งหัวมันของเรานะครับ จะได้โตเร็วนะครับ ต้นมันก็จะได้เจริญเติบโตเร็วครับนะครับ หัวดก หัวใหญ่ หัวโตนะครับ เดี๋ยว นะครับ ของพรานบ้านๆที่ปลูกนะครับ หน้าฝนฝั่งนู้น นะครับ เราก็ยังไม่ได้ขุดนะครับ เพราะว่าเอาไว้รอ ประมาณเดือน มีนา นะครับ ถึงจะขุด ทำไมเราขุดช้านะครับ ขุดช้า เพราะเราต้องเอาท่อนพันธุ์นะครับ เก็บท่อนพันธุ์ไว้ปลูกอีกนะครับ เราก็จะปลูก ช่วงเดือนเมษาแล้วก็พฤษภานั่นแหละครับนะ เราก็จะปลูก ทีหนึ่ง แต่ว่า นะครับ หน้าแล้ง หน้าแล้ง อันนี้เราจะปลูกตั้งแต่เดือน พฤศจิกาธันวานะครับธันวาส่วนมากธันวานั่นนะครับนะของพรานบ้านๆนะครับ เราก็จะนะครับจะมีอีกแปลง นะครับเอา เพื่อจะเอาต้นพันธุ์ไว้หรือว่าต้นมันสำปะหลังนะครับนะเอาไว้เป็นต้นพันธุ์ นะครับ เอาไว้เป็นท่อนพันธุ์เพื่อเอามาปลูกตรงนี้นี่แหละครับนะที่เรา ทำไว้นะครับก็จะทำกันปีละครั้งเองครับนะทำไม่เยอะ ครับทำปีละครั้งปีหนึ่งก็จะปลูกได้ครั้งเดียวนะครับส่วนเก็บเกี่ยวเราจะไปเก็บเกี่ยวช่วงเดือน นะครับ กรกฎาสิงหานะครับเพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้ทำ นะครับทำนาแล้วนะครับเราก็ทำเป็น ไร่เป็นสวนมันสำปะหลังเลยครับตรงนี้ นะ เก็บก็คือจะทำปีละครั้งแล้วก็เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็จะปล่อยนะครับปล่อยดินไว้เลยนะครับปล่อยดินให้เป็นที่ว่างเลย นะครับจะได้ นั่นแหละครับเราจะได้หาปุ๋ยหาอะไรมาใส่นะครับ นะเหมือนกัน เนี่ยเวลาปลูกนะครับเห็นไหมเนี่ยของผมเนี่ยขนาดปลูก70-80 เซนนะครับเนี่ยเห็นไหมพอเจริญเติบโตแล้วทีนี้ใบจะถึงนะครับเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย ใบก็จะยาวมาถึงกันเลยนะครับเดี๋ยวก็ใบจะร่วงนะครับ เพราะว่าพอเจริญเติบโตเยอะๆแล้วก็ใบจะร่วงนะครับ แล้วก็หัวก็จะออก นะครับก็ เหมือนที่ผมบอกนะครับความ ยาวของหัวมันสำปะหลังก็ประมาณ1ไม้บรรทัดนั่นนะครับหรือว่า30เซนนะครับถ้าเรา ปลูก60-70เซนมันก็จะพอดีนั่นแหละครับความยาว นะครับความยาวของ นะครับหัวมันสำปะหลังนะครับที่เราปลูกไว้ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆสวยๆเลยนะครับกำลังโตเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเราก็ไม่ฉีดแล้วครับนะพอเรามาฉีดกันได้ตั้งแต่เช้าๆนะครับแต่ว่าต้นไม้ก็ยังเยอะอยู่ครับที่ไร่ <laughs> ต้นไม้เรา นะครับ นี่นะครับ ก็พานบ้านๆก็ทำไร่ทำสวนนะครับก็ทำมาตั้งแต่เล็กๆนั่นแหละครับ นะเราก็มาทำกัน กลับมาก็มาดูแลนะครับ ทุกรอบนั่นแหละครับนะก็ จะมี นะครับฉีดยามั่งพ่นฮอร์โมนมั่งประมาณนี้นะครับนะที่เราดูแลกันอยู่ก็มาดู นะครับความสะอาดนั่นนะครับก็ ดูหญ้าดูอะไรตามต้นตามโคนนั่นนะครับนะเพื่อไม่ให้มีหญ้านะครับถ้ามีหญ้ารกมันเราก็จะเจริญเติบโตช้านะครับเพราะว่าหญ้านะครับหญ้าก็จะไป นะครับกินอาหารนะครับ กับมันของมันสำปะหลังของเรานะครับเราก็เลยต้องมานะครับ ฉีดหญ้าแล้วก็พ่นฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนทางใบ นะครับ ก็เช้าๆเราก็มากันตั้งแต่เช้าๆแล้วครับนะของพานบ้านๆก็ฝั่งนี้ก็จะประมาณ5ไร่ครับนะก็ทำนะครับเพื่อจะได้นะครับให้ลูกสาวนะครับลูกสาวลูกชายก็ยังเรียนหนังสืออยู่นะครับหาทุนนะครับให้ลูกสาวลูกชายพอได้เรียนหนังสือนะครับนะเพื่อ นะครับ ก็ไว้เป็น ค่าห้องอาหารด้วยนั่นแหละครับ นะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับ ก็ พอมีกินมีใช้นั่นแหละครับนะ ถ้าเราทำนะครับ เราก็ว่างๆก็มาทำนะครับ เวลากลับไปทำงานก็ นะครับ มีพ่อตานะครับแม่ยายก็แฟนนะครับ ก็มีหลานนะครับ หลานชายแล้วก็ลูกชายนะครับ ก็มาช่วย เนี่ยลาพักก็ไม่ได้ไปไหนนะครับนะกลับมาทำงานเหมือนเดิมเนี่ยก็เข้าไร่เข้าสวนนะครับ ก็นั่นแหละครับ นะครับ เข้าไร่เข้าสวนทำงานตลอด นะครับ ไม่ค่อยได้พักผ่อน เท่าไหร่แล้วครับนะมาบ้านก็ต้องทำงานนะครับ ไป กลับไปก็ทำงานเหมือนเดิมนั่นแหละครับนะชีวิต ก็ สู้สู้ตลอดนะครับ อยู่ ก็อยู่ง่ายๆกินง่ายๆแหละครับ ก็ พอได้ทำนะครับ ถ้าไม่ทำก็อย่างว่านะครับ ก็ลูกก็เยอะอยู่ครับพอผ่านบ้านลูก3 คนแล้วครับนะ ก็มียังมีหลานมาอยู่ด้วยอีกครับ คนหนึ่งนะครับ มาอยู่ที่บ้านก็พ่อตาแม่ยายอยู่ด้วยกันนั่นแหละครับ เนี่ยก็เป็นไร่มันสำปะหลังของพรานบ้านๆครับผมนะสวยๆเลยเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับนะตอนนี้ก็ประมาณ นะ8-9 โมงแล้วนะครับ พรานบ้านๆก็ ฉีดฮอร์โมนเสร็จเรียบร้อยครับผมนะหลังจากนี้ครับผมนะพรานบ้านๆก็ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับช่องของพรานบ้านๆนะครับ ก็วันนี้ ก็ขอตัวก่อนครับเดี๋ยวกลับไป อาบน้ำนะครับ เพราะว่าฉีดฮอร์โมนนะครับฉีดฮอร์โมนตั้งแต่เช้าๆแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมนะ สวัสดีครับ